ทำอะไรลูกนั้น ฮะ
เอาน้ำรดผัก
ทำอะไร น้ำรดผัก
นะ
เก่งที่สุดเลย ปลูกต้นอะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เอารดดีๆ
ไม่รู้แต่จำไม่ได้
ปลูกเยอะเกินจำไม่ได้
จำไม่ได้ นี่ กระบวนการเริ่มต้น ไม่
ไปช่วยน้องเกปลูกผักด้วยนะครับ
โอ้ย
ใครอยากจะได้ผักปลอดสารพิษ น้องเกกำลังปลูกไว้อยู่ รดน้ำอยู่ น้องเจกำลังรดน้ำต้นไม้กำลังรดผัก หมุนเวียนน้ำใช้ เอาไว้รดผัก
อันนี้หมดเลยนะนี่หมดเลยนะ
ครับ ครับ อย่าใส่เยอะเกินนะลูก เดี๋ยวมัน สำลักน้ำ เดี๋ยวมันจะฮัดเจ้ยฮัดเจ้ย
มันจะชื่อยังไงเรามันจะโต